เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ แย่จงแต่ว่าพญานาคห้าจองแต่ก็ไงเลย
ติดตัวไป ห้าจองต้องออกมันทำโครงด้วยอันตราย
ไม่มันมีโผล่มาบ้าน
ไม่ได้ออกหน้าเกลียดหน้าเกลียดโต้มันลอยได้ถูกหลง ต้องเอา ห้าจองรูปเนี่ยเราจอปั๊บ เรื่อง
ลำเดียว บัง ยับ
นี่กับตรงนู้นกันก่อนที่เด็กๆทางหัวพญานาคอยู่วันนี้
พญานาค
ไม่
ยาชัก
ต้องคน
ถ้าตัดเชือกไม่ทันเรือจม
เหรอ
ครับมันกดเรือให้จม
โอ้
พอเขาพูกกับโพงพางตอนนี้
มาได้ว่าไปกับตาแป๊บเดียวเองไง
ไม่
เดี๋ยวต้องจำได้คุยว่าจะตรงนี้นั่นจองนั้นเลยซึ่งจองแต่สองกับจองแต่เส้นไม่ได้คุยที่ เพราะว่า
จองเรือ
ที่จองครับในแนวที่ต้องจอง คือออกไปที่จองแต่เรือก็เว้นไป
หนึ่งสองสามสี่ อีกที เห็นลูกใจปกติ
ที่ว่าขึ้นมาอยู่หน้าหลวงนิดเดียว เรื่องว่าข้ามาจองแจก คือว่าญาติว่าช่วยบริษัทที่ท่านมีเรื่องตัวช่วงเช้า
คือคนหลังจากได้
อาจจะได้อะต้องว่าสองรับ
หมดมันหมดลงไปเร็วแล้ว
นี่แถว
เร็วลอง
มัน
วันนี้ก็ ผมได้ชวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และทีมงานซึ่งเป็นตัวแทนของ ชาวประมงที่ประกอบอาชีพโพงพาง นั่งเรือสำรวจ ว่าจุดไหน แถวใด แต่ละแถวกี่ช่องจะต้อง จัดระเบียบรื้อถอน ภายในวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งแต่ละแถวนั้นเราก็ได้ ชี้ ได้กำหนดได้ตกลงกันว่า เอาเฉพาะ ปากหรือช่องโพงพางที่มีความจำเป็นที่กีดขวาง ทางเดินเรือก่อน สำหรับส่วนที่เหลือนั้นก็จะมีการทยอย รื้อถอนไปตามลำดับซึ่งขณะนี้ แกนนำซึ่งพี่น้องชาวบ้าน มอบหมายและทางราชการก็ได้มอบหมายบุคคลเหล่านี้ ได้ไปสำรวจว่าทำความเข้าใจ ได้กำหนดว่า ช่องใดที่จะต้องรื้อถอน ซึ่ง เอาเฉพาะ แถวแต่ละช่อง ที่จำเป็น จริงๆในเบื้องต้นก่อน สำหรับ การเยียวยานั้น แน่นอนนะครับผมต้องรับผิดชอบเพราะ ผมเองนั้น ก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อบ้าน ของจังหวัด ชาวบ้านลูกบ้านแต่ละคนก็เป็นลูกบ้านผม เมื่อเขาเดือดร้อน แน่นอนต้องช่วยเหลือ ตามความเหมาะสมตามความจำเป็นทั้งที่เป็นราชการ ไม่มีแต่ผมได้ขอความร่วมมือ จากผู้ประกอบการ ที่ใช้เรือเดินทางในร่องน้ำทะเลสาบสงขลาและผู้ที่ ได้รับสัมปทาน ขุดเจาะน้ำมัน ในอ่าวไทยซึ่งจะต้องใช้เรือเนี่ยบรรทุกวัสดุหรือ อุปกรณ์ต่างๆออกสู่ทะเล ดังนั้นขณะนี้ก็ ส่วนใหญ่เริ่มทยอย บริจาคกันมาหลายรายแล้ว เช่นเดียวกัน ตั้งแต่เริ่มต้น ขณะนี้ ชาวประมงที่ ทำโพงพาง ก็ได้ทยอยรื้อถอนไปแล้วประมาณ15ช่อง ยังเหลืออีกประมาณ30ช่อง ที่อยู่ในร่องน้ำจะต้องดำเนินการรื้อถอนให้เสร็จสิ้น ภายในวันที่10 ธันวาคมครับ พี่น้องชาวประมงเนี่ยที่ประกอบอาชีพโพงพางเนี่ย ก็ อยู่อาศัยใน พื้นที่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนคร ซึ่งทุกคนก็ มีอาชีพหลัก ผมเองนั้น ในอดีตก็เป็นนายอำเภอสิงหนคร แห่งนี้ ก็รู้จักมักคุ้นกันมาก่อน ทำยังไง เมื่อเดินทางมาเป็นผู้ว่าสงขลา เราก็พยายาม จัดระเบียบร่องน้ำทะเลสาบสงขลา เอาเฉพาะ ที่จำเป็น เอาเฉพาะที่กีดขวางเท่านั้น ทางเรือเท่านั้น เพราะเราทำยังไงทะเลสาบสงขลาเนี่ย เป็นของทุกคนเราต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นก็ชาวประมงอยู่ได้ ทะเลสาบก็อยู่ได้ มันก็ เราได้พูดคุยกันอะไรบ้าง ที่จำเป็นเดือดร้อน เราต้องเยียวยากันต่อไปครับ
ผมก็คือเป็น คนห้าทำการประมงคนหนึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้าน คือแล้วมาพูดคุยกับผู้ว่าท่านผู้ว่าก็ท่านก็เห็นใจชาวบ้าน ท่านก็มีการเยียวยาให้ชาวบ้านตามความเหมาะสม เพื่อว่า จะได้เป็นทุนรอนได้ไปทำอาชีพ
ผมก็คนหนึงที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านเลยก็เป็นเจ้าของโครงการเมื่อท่านผู้ว่าต้องการที่จะให้พวกเราเปิดรองน้ำทะเลสาบเพื่อในการช่วยเหลือก็ได้สะดวกผมก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือครับ
คือ ยับตรงนั้นขึ้นมานี้ ยับ